สวัสดีครับท่านผู้ชม เมื่อพูดถึงซาอุดิอาระเบีย หลังจากที่รัฐบาลอัลอัสซาดล่มสลาย และการมาของทรัมป์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาทำให้ซาอุดิอาระเบียเนื้อหอมมากครับ โดยซาอุดิอาระเบียถือว่าเป็นประเทศที่เป็นผู้นำในตะวันออกกลาง และแม้ว่าซาอุดิอาระเบียจะพยายามฟื้นความสัมพันธ์กับอิหร่าน แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ครับว่า อิหร่านก็คือศัตรูสำคัญของซาอุดิอาระเบีย โดยอิหร่านยังสนับสนุนกลุ่มกบฏฮูตี ในขณะที่ซาอุดิอาระเบียสนับสนุนฝ่ายรัฐบาลเยเมน ซึ่งการระงับการขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบีย ในสมัยของโจไบเดนทำให้กลุ่มกบฏฮูตียังลอยนวลอยู่ แถมกลุ่มกบฏยังเป็นปัญหาของนานาประเทศ โดยกลุ่มกบฏฮูตีนอกจากจะโจมตีด้วยโดรนและขีปนาวุธไปยังอิสราเอลแล้ว กลุ่มกบฏฮูตียังโจมตีเรือขนส่งสินค้าที่ผ่านเข้าออกทะเลแดง จนเกิดเป็นปัญหากระทบการค้าทั่วโลก นั่นทำให้การมาของโดนัลด์ทรัมป์มีการคาดว่าทรัมป์จะแลกการขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบีย เพื่อแลกกับการลงทุนในสหรัฐอเมริกาของซาอุจำนวนกว่า 6 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐตลอด 4 ปีข้างหน้า และสหรัฐอเมริกาหวังจะฟื้นความสัมพันธ์ให้อยู่ในระดับปกติ ระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิสราเอล โดยอาจมุ่งหวังให้อิสราเอลโจมตีโรงงานอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่าน ซึ่งทั้งการปราบปรามกลุ่มกบฏฮูตีและอิหร่าน ซาอุดิอาระเบียจำเป็นต้องเสริมความแข็งแกร่งด้านกลาโหม ซาอุดิอาระเบียประกาศเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมสำหรับปีนี้ โดยเพิ่มรายจ่ายด้านการทหารเป็น 78,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จาก 75,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปีที่แล้ว การจัดสรรงบประมาณนี้คิดเป็น 21% ของรายจ่ายสาธารณะของประเทศ และ 7.1% ของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ ตามข้อมูลของอามัด ออโอฮาลี ผู้ว่าการสำนักงานทั่วไปด้านอุตสาหกรรมการทหารหรือ GAMI การเพิ่มขึ้นนี้เป็นไปตามแนวโน้มการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยมีการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยปีละ 4.5% ต่อปี ตั้งแต่ปีคศ 1960 ปัจจุบันซาอุดิอาระเบียเป็นหนึ่งใน 5 ประเทศที่มีงบประมาณด้านการกลาโหมสูงสุดในโลก และยังเป็นประเทศที่มีรายจ่ายด้านการทหารสูงสุดในโลกอาหรับ ในช่วงปีที่ผ่านมาซาอุดิอาระเบียได้ดำเนินการจัดซื้ออุปกรณ์ป้องกันประเทศ และริเริ่มโครงการอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัย และเสริมสร้างอุตสาหกรรมการทหาร ในเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้ว ประเทศได้สั่งซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศชีอองกุงทูของเกาหลีใต้ในราคา 3.2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ระบบขีปนาวุธพิสัยกลางนี้เสริมขีดความสามารถที่มีอยู่เช่น ระบบแพทริออตและทาร์ซึ่งช่วยเสริมการป้องกันภัยทางอากาศของประเทศ ในเดือนตุลาคมปีที่แล้ว กระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาในรัฐบาลของโจไบเดนได้อนุมัติการขายขีปนาวุธยุทธวิธี AIM-9X Block 2 Sidewinder จำนวน 220 ลูก ให้กับซาอุดิอาระเบีย มูลค่า 252 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งนั่นเป็นการอนุญาตการขายอาวุธของรัฐบาลของโจไบเดน หลังจากเขาสั่งยกเลิกการขายอาวุธให้กับซาอุดิอาระเบียในช่วงต้นของรัฐบาล ซาอุดิอาระเบียจึงแสดงความสนใจในการจัดหาเครื่องบินรบแบบลาฟาล F4 หลังจากประสบปัญหาในการจัดหาเครื่องบินรบยูโรไฟเตอร์ไทฟูนจำนวน 48 ลำ เนื่องจากถูกเยอรมนียับยั้ง ซาอุดิอาระเบียจึงได้ยื่นคำขอเสนอซื้อเครื่องบินรบแบบลาฟาล F4 จำนวน 54 ลำ ในเดือนตุลาคมปีพศ 2566 ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นถึงความต้องการอาวุธ โดยเฉพาะเครื่องบินรบจำนวนมากของซาอุดิอาระเบีย ซึ่งทรัมป์จะมาเติมเต็มความต้องการในส่วนนี้ครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ